สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวกับดิฉันณัชชาวีวานิสุรางค่ะพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลายไม่ได้มีแค่หน้าจอ TNN ช่อง 16 เท่านั้นนะคะประเด็นแรกที่จะนำเสนอกันในวันนี้อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมมาเลือกกินอาหารที่ต้านความชราจะทำให้ผิวพรรณของเราเนี่ยเปล่งปลั่งจากภายในออกมาสู่ภายนอกค่ะและทิ้งท้ายกันนะคะในวันนี้จะพาคุณผู้ชมมาติดตามการต่อยอดเพื่อที่จะวางแผนธุรกิจของเราให้มีโมเดลธุรกิจที่ดีถือว่าเป็นการเพิ่มศักยภาพทั้งกับองค์กรและประเทศชาติพักกันสักครู่ก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้าทยอยมาติดตามรายละเอียดในแต่ละประเด็นไปด้วยกันค่ะ
ถ้าจะกู้ซื้อบ้าน ทุกคนจะนึกถึงใครก่อนเป็นอันดับแรก
ธอส.
ธอส.ย่อมาจาก
ธนาคารอาคารสงเคราะห์
ดาวน์โหลดยัง
อ๋อ แอป GHB All Gen มีฟังก์ชันให้เลือกเยอะเลย ไม่ว่าจะขอสินเชื่อบ้าน ขอสินเชื่อซ่อมแซมต่อเติมบ้าน ชำระเงินกู้ ชำระค่าสินค้าและบริการ ฝากโอนก็ได้หมด อ๋อ ซื้อสลากออมทรัพย์ก็ได้นะ
สุดยอด
แอป GHB All Gen แอปเดียวครบ จบทุกเรื่อง
สวัสดีค่ะ
เมื่อคุณใช้บริการของออมสิน คุณจะพบกับ
ขอบคุณนะ มีคนอื่นเขาอยากขอบคุณด้วย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
พี่
ขอบคุณอะไรกันเนี่ย ขอบคุณครับ
สังคมอยากขอบคุณที่คุณเลือกเป็นลูกค้าธนาคารออมสิน ขอบคุณลูกค้าธนาคารออมสิน เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
ปรับกลยุทธ์ทันต่อสถานการณ์เศรษฐกิจ ทุกตลาดทุกฝากฝั่งของโลกสหรัฐ ยุโรป จีน เอเชีย ตลาดเกิดใหม่รวมถึงไทย
คัดสรรช่องทางการลงทุนจากมุมมองของผู้เชี่ยวชาญหลักทรัพย์และผู้จัดการกองทุนชั้นนำทั้งในและต่างประเทศทุกสินทรัพย์หุ้นทองกองทุนน้ำมันตราสารหนี้และ TFEX
เจาะลึกบทสัมภาษณ์พิเศษบริษัทจดทะเบียนชั้นนำในทุกกลุ่มอุตสาหกรรมที่น่าสนใจและมีแนวโน้มเติบโตให้นักลงทุนได้รู้ก่อนใคร
กำหนดทิศทางการลงทุนได้อย่างแม่นยำก่อนเปิดตลาดในวันทำการถัดไปรับโอกาสการทำกำไรที่ดีลดความเสี่ยงการลงทุน
รู้รอบรู้ทันรู้ก่อนใครใน TNN รู้ทันลงทุน
ที่ขยายเวลาใหม่เป็น1ชั่วโมงเต็มเริ่มเวลา 17 นาฬิกา
ทาง TNN ช่อง 16 True Vision ช่อง 777 และทุกแพลตฟอร์มออนไลน์
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการคนหลังข่าวกับการติดตามข้อมูลข่าวสารด้านสุขภาพค่ะ คุณผู้ชมค่ะด้วยอายุของเราที่มากขึ้นทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระดับฮอร์โมนในร่างกาย อัตราการเผาผลาญรวมถึงมวลกล้ามเนื้อที่จะต้องสูญเสียไปแล้วก็ลดลงในท้ายที่สุดนั่นเองค่ะ สิ่งต่างๆที่ยกตัวอย่างมาข้างต้นนี้เนี่ยจะส่งผลอะไรบ้าง ส่งผลหลายอย่างเลยนะคะ หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของผิวพรรณทำให้เกิดริ้วรอยได้ง่ายและมากขึ้นมากขึ้น แน่นอนล่ะค่ะสิ่งต่างๆ เหล่านี้เนี่ยเป็นสัญญาณแห่งวัยที่ไม่มีใครอยากจะให้เกิดขึ้น เราหลีกเลี่ยงไม่ได้แต่เราสามารถที่จะชะลอได้ ชะลอความชรา หนึ่งในวิธีการที่เราทำได้ก็คือเรื่องของการเลือกกินอาหารนั่นเองค่ะ มีอาหารอะไรบ้างที่ต้านความชราได้ แล้วเราควรจะเลือกกิน ลองมาติดตามไปด้วยกันค่ะ
สภาพร่างกายของคนเราเมื่อมีอายุมากขึ้น ก็ย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสื่อมสภาพไปค่ะ ทั้งอวัยวะภายในและภายนอก ที่สังเกตได้ง่ายที่สุดก็น่าจะเป็นผิวหนังที่จะมีริ้วรอย จุดด่างดำหย่อนคล้อย ไม่เต่งตึงเหมือนกับตอนหนุ่มสาว แน่นอนล่ะค่ะว่าทุกคนไม่อยากจะถูกทักว่าแก่เกินอายุ อาหารการกินก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่จะช่วยได้มีผักผลไม้หลายชนิดทีเดียวนะคะ ที่เชื่อกันว่าจะช่วยชะลอวัยทำให้ดูดีเด็กกว่าอายุจริง ส่วนจะเป็นพืชผักชนิดไหนบ้างนั้น มาตามกันค่ะ เริ่มต้นกันจากปวยเล้งนะคะปวยเล้งอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระที่ให้ความชุ่มชื้น ช่วยเติมออกซิเจนให้ร่างกาย นอกจากนี้ก็ยังมีวิตามิน E แมกนีเซียมธาตุเหล็กและลูทีนที่ดีต่อร่างกาย นอกจากนั้นก็ยังมีวิตามินซีมาช่วยเพิ่มการสร้างคอลลาเจนทำให้ผิวกระชับและเรียบเนียน พร้อมด้วยวิตามิน A มาช่วยทำให้เส้นผมแข็งแรงเงางาม ในขณะที่วิตามิน K จะช่วยลดการอักเสบในเซลล์ได้ค่ะ มะเขือเทศมีไลโคปีนมาช่วยต้านอนุมูลอิสระที่จะมาทำลายเซลล์และลดภูมิคุ้มกันของเราให้ต่ำลง อีกทั้งมะเขือเทศก็ยังมีส่วนช่วยป้องกันมะเร็งบางชนิด พร้อมกับมีคุณสมบัติช่วยต้านสัญญาณแห่งวัยและริ้วรอยต่างๆได้ดีอีกด้วย พริกหวานสีแดง อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ ต้านสัญญาณแห่งวัยและริ้วรอยต่างๆได้ดีทีเดียว นอกจากนี้ก็ยังมีวิตามินซีที่ดีต่อการสร้างคอลลาเจน นอกจากนั้นพริกหวานสีแดงก็ยังมีแคโรทีนอยด์ที่มีคุณสมบัติช่วยต้านการอักเสบ ปกป้องผิวจากการทำลายของแสงแดด มลภาวะ และสารพิษจากสิ่งแวดล้อมค่ะกะหล่ำปลีมีสารต้านอนุมูลอิสระช่วยป้องกันเซลล์ผิวจากการถูกทำลาย พร้อมกับช่วยปกป้องรังสี UV อันตรายจากแสงอาทิตย์ นอกจากนั้นก็ยังช่วยต้านสัญญาณแห่งวัยและริ้วรอยต่างๆ แถมกะหล่ำปลีก็ยังช่วยลดคอเลสเตอรอล ลดความเสี่ยงของมะเร็ง และเพิ่มการทำงานของภูมิคุ้มกันได้อีกด้วย แครอทมีเบต้าแคโรทีนที่มีส่วนช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือดและกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันเพื่อต่อสู้กับโรคต่างๆ อีกทั้งยังดีต่อสายตาและช่วยลดความเสี่ยงของมะเร็งปอดได้ ที่สำคัญแครอทยังมีส่วนช่วยต้านสัญญาณแห่งวัยและริ้วรอยต่างๆได้อีกด้วยค่ะ Watercress ผักใบเขียวที่ช่วยให้ความชุ่มชื้นและอุดมไปด้วยสารอาหาร เช่น แคลเซียม โพแทสเซียม แมงกานีส ฟอสฟอรัส วิตามิน A C K B1 และ B2 Watercress ทำหน้าที่เป็นสารที่ช่วยเพิ่มการไหลเวียนของโลหิต ช่วยเพิ่มการส่งแร่ธาตุไปสู่ทุกเซลล์ในร่างกาย ส่งผลให้ผิวได้รับออกซิเจนมากขึ้น อัดแน่นไปด้วยวิตามิน A และวิตามิน C มีสารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งสามารถช่วยให้ริ้วรอยและรอยเหี่ยวย่นหายไปค่ะ มันเทศสีส้ม มีสารต้านอนุมูลอิสระ นั่นก็คือเบต้าแคโรทีน ซึ่งจะเปลี่ยนเป็นวิตามิน A ได้ วิตามิน A มีส่วนช่วยฟื้นฟูความยืดหยุ่นของผิว ส่งเสริมการผลัดเซลล์ผิว และทำให้ผิวดูอ่อนเยาว์ นอกจากนี้ก็ยังเป็นแหล่งวิตามิน C และ E ที่ดี ซึ่งสารอาหารทั้งสองอย่างนี้จะมีส่วนช่วยปกป้องผิวของเราจากอนุมูลอิสระที่เป็นอันตราย และทำให้ผิวพรรณของเราเปล่งปลั่งได้ อะโวคาโด อะโวคาโดอุดมไปด้วยวิตามิน K วิตามิน C วิตามิน E วิตามิน B โพแทสเซียม สารอาหารจำเป็นต่างๆ และกรดไขมันที่มีส่วนช่วยต้านการอักเสบ ต้านอนุมูลอิสระ ช่วยทำให้ผิวเรียบและนุ่ม อีกทั้งยังมีวิตามิน A มาช่วยขจัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วออก ให้ผิวสวย นอกจากนั้นก็ยังมีแคโรทีนอยด์มาช่วยต้านสารพิษและความเสียหายจากรังสี UV พร้อมกับช่วยป้องกันมะเร็งผิวหนังได้อีกด้วย ทับทิมอุดมไปด้วยวิตามินซีและสารต้านอนุมูลอิสระ กินแล้วมีส่วนช่วยปกป้องร่างกายจากความเสียหายอันเนื่องมาจากอนุมูลอิสระและการอักเสบ นอกจากนี้ในทับทิมก็ยังมีพูนิคาลาจิน ที่ช่วยรักษาคอลลาเจนในผิวหนัง และช่วยชะลอความแก่ของผิวได้ค่ะ แตงโมเป็นแหล่งของวิตามินซี วิตามิน E วิตามิน A วิตามิน K ซิลิเนียม แคลเซียม แมงกานีส โพแทสเซียม ที่ล้วนแล้วแต่มีประโยชน์ต่อผิวหนัง ช่วยปกป้องผิวจากความแก่ก่อนวัย อีกทั้งยังมีไลโคปีน ต้านอนุมูลอิสระ ที่มีส่วนช่วยทำให้ผิวยังคงความอ่อนเยาว์ นอกจากนั้นในแตงโมก็ยังมีน้ำอยู่กว่า90%จึงมีส่วนช่วยทำให้ผิวชุ่มชื้นได้เป็นอย่างดีนั่นเอง ส้มเป็นแหล่งของสารต้านอนุมูลอิสระที่มีส่วนช่วยป้องกันมะเร็ง ลดระดับคอเลสเตอรอลและความดันโลหิต พร้อมด้วยวิตามินซีและแคโรทีนอยด์มาช่วยในการป้องกันการเกิดริ้วรอย และปกป้องผิวจากการโดนรังสี UV ทำร้ายค่ะ มะละกอมีสารต้านอนุมูลอิสระ วิตามิน และแร่ธาตุที่จะมีส่วนช่วยทำให้ผิวยืดหยุ่น ลดเลือนเส้นริ้วและริ้วรอยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวิตามิน A วิตามิน C วิตามิน K วิตามิน E วิตามิน B แคลเซียม โพแทสเซียม แมงกานีส ฟอสฟอรัส พร้อมด้วยสารต้านอนุมูลอิสระที่มาช่วยต้านอนุมูลอิสระ รวมถึงชะลอความแก่ได้ นอกจากนั้นในมะละกอก็ยังมีปาเปนมาช่วยลดการอักเสบและต้านสัญญาณแห่งวัย แถมยังช่วยกำจัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วออก ช่วยทำให้ผิวสวย glow และมีชีวิตชีวาขึ้นได้ค่ะบลูเบอรี่มีวิตามิน A วิตามิน C และสารต้านอนุมูลอิสระ อย่างสารแอนโทไซยานินมาช่วยต้านความแก่ กินแล้วก็จะช่วยต้านอนุมูลอิสระ ปกป้องผิวจากความเสียหายอันเนื่องมาจากแสงแดด มลภาวะ และความเครียด นอกจากนี้ยังช่วยต้านการอักเสบ และป้องกันการสูญเสียคอลลาเจน นอกจากนี้บลูเบอรี่ก็ยังมีฟลาโวนอยด์อย่างไมริสติน ควอซิทีน และแคมเฟอรอลที่จะดีต่อผิวพร้อมด้วยวิตามินซีและวิตามินเคที่มาช่วยต้านสัญญาณแห่งวัยและปกป้องเซลล์จากความเสียหายนั่นเองค่ะ ถั่วหลายชนิดถือเป็นแหล่งวิตามินอ e ที่ดีนะคะ ซึ่งก็จะมีส่วนช่วยซ่อมแซมเนื้อเยื่อของผิวหนัง รักษาความชุ่มชื้นของผิวหนัง ปกป้องผิวจากรังสี UV ที่สร้างความเสียหายได้ นอกจากนี้ถั่วก็ยังมีกรดไขมันโอเมก้า 3 ที่สามารถช่วยต้านการอักเสบ ช่วยเสริมสร้างเยื่อหุ้มเซลล์ผิว ช่วยผิวปกป้องแสงแดด และทำให้ผิวเปล่งประกายมีน้ำมีนวล โดยจะช่วยรักษาเกราะป้องกันผิว รวมถึงช่วยเติมน้ำมันตามธรรมชาติให้กับผิวค่ะ หลายคนคงจะเคยได้ยินข้อห่วงใยว่าอย่ากินน้ำตาลเยอะนะเดี๋ยวแก่เร็ว อย่ากินหวานเยอะนะเดี๋ยวหน้าจะเหี่ยวก่อนวัย เราได้ยินคำนี้กันมานานแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้มาหาคำตอบกันดีกว่า ว่าสิ่งที่ได้ยินนั้นจริงหรือไม่ค่ะ ถ้าเกิดเราดูจากหลาย ๆ งานวิจัยคำตอบของคำถามนี้เนี่ยก็น่าจะจริงเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่ามีการศึกษาพบว่าการกินน้ำตาลในปริมาณมาก สัมพันธ์กันกับการเกิดริ้วรอยและแก่ก่อนวัย ที่สำคัญน่าตกใจทีเดียวค่ะ ว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นกับผิวเท่านั้น แต่ว่ายังส่งผลให้อวัยวะภายในของเราแก่ก่อนวัยอันควรอีกด้วย
ทราบถึงอาหารที่กินเข้าไปแล้วช่วยบำรุงผิวแล้วเนี่ยอย่าลืมนะคะอีกหนึ่งอย่างที่เราควรจะต้องให้ความสำคัญก็คือหลีกเลี่ยงสิ่งต่างๆที่ทำร้ายผิวของเรามีหลายอย่างเหมือนกันนะคะไม่ว่าจะเป็นแสงแดดแสงจากหน้าจออากาศแห้งมลภาวะในอากาศนอกเหนือจากนี้เนี่ยก็ยังมีความเครียดรวมถึงพวกเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์การสูบบุหรี่เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะต้องดูในหลากหลายองค์ประกอบแล้วก็ปฏิบัติตัวเพื่อที่จะชะลอความชราของเราค่ะเอาล่ะช่วงนี้พักกันก่อนดีกว่าหลังจากนั้นในช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมมาติดตามเคล็ดลับในการวางแผนธุรกิจการพัฒนาธุรกิจเพื่อที่จะเพิ่มศักยภาพให้กับองค์กรและประเทศสักครู่กลับมาติดตามค่ะ
สวัสดีค่ะ
เมื่อคุณใช้บริการของออมสิน คุณจะพบกับ
ขอบคุณนะ มีคนอื่นเขาอยากขอบคุณด้วย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
พี่
ขอบคุณอะไรกันเนี่ย ขอบคุณ
สังคมอยากขอบคุณที่คุณเลือกเป็นลูกค้าธนาคารออมสิน ขอบคุณลูกค้าธนาคารออมสิน เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
ถ้าจะกู้ซื้อบ้าน ทุกคนจะนึกถึงใครก่อนเป็นอันดับแรก
ธอส
ธอส ย่อมาจาก
ธนาคารอาคารสงเคราะห์
ดาวน์โหลดยัง
อ๋อ แอป GHB All Gen มีฟังก์ชันให้เลือกเยอะเลย ไม่ว่าจะขอสินเชื่อบ้าน ขอสินเชื่อซ่อมแซมต่อเติมบ้าน ชำระเงินกู้ ชำระค่าสินค้าและบริการ ฝากโอนก็ได้หมด อ๋อ ซื้อสลากออมทรัพย์ก็ได้นะ
สุดยอด
แอป GHB All Gen แอปเดียวครบ จบทุกเรื่อง
คนโชคร้าย
คุณอย่าไปจริงจังกับเรื่องที่คุยในบาร์ได้ไหม
ยังไงก็โชคร้าย
เราเลิกกันเถอะ
เดี๋ยวสิ และยิ่งสามตัวแม่อับโชคมาเจอกัน
มันไม่อยู่สินะคะ เราแย่แล้วค่ะ
พลังวายป่วงจึงยิ่งทวีคูณ
โชคไม่เข้าข้างขนาดนี้ หาไม่ได้ง่ายๆเลยนะเนี่ย
ขอบพระคุณมากเลยค่ะ
แต่พลังลบกำลังจะเป็นพลังเลิศเพราะได้สายมูเข้ามาช่วย
ถ้าผองเพื่อนร่วมแรงร่วมใจกัน
บางทีมันอาจจะเกิดเรื่องดีๆขึ้นก็ได้
โอ้
รางวัลที่
สุดยอด
เธอไม่ใช่ a lucky girl แล้ว
สามสาวอับโชค ทุกวันพุธถึงวันพฤหัสบดี 21 นาฬิกาที่ True Asian More True Visions ช่อง 120 และ 239 รับชมครบทุกตอนได้แล้ววันนี้ที่แอปพลิเคชัน True Visions Now
แอป True Visions Now Prime ครบทุกความบันเทิงสำหรับครอบครัว เพียง 449 บาท สมัครและดูได้แล้ววันนี้
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าวค่ะ ซึ่งเรายังคงเกาะติดการอบรมหลักสูตรผู้บริหารระดับสูงด้านนวัตกรรมการบริการหรือ Top Cat รุ่นที่ 5 นะคะ ซึ่งหลักสูตรนี้เนี่ยน่าสนใจเป็นอย่างมากทีเดียว เพราะว่าเขาจะมีการต่อยอดองค์ความรู้ เพื่อที่จะวางแผนยุทธศาสตร์ รวมถึงการบริหาร และมีการพัฒนาโมเดลธุรกิจ และเพิ่มศักยภาพให้กับการแข่งขัน ทั้งในระดับองค์กรและระดับประเทศด้วย วันนี้เนื้อหาของหลักสูตรมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้นไปติดตามด้วยกันค่ะ ผู้เข้ารับการศึกษาหลักสูตรผู้บริหารระดับสูงด้านนวัตกรรมการบริการ Top Executive Program in Creative and Amazing Thai Service หรือ Top Cat รุ่นที่ 5 รับฟังการบรรยายจากคุณธิติมา รุ่งขวัญสิริโรจน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทสิงห์เอสเตทจำกัดมหาชน เรื่อง ESG Trend โดยกล่าวว่าสิงห์เอสเตทเป็นบริษัทในกลุ่มบุญรอด ซึ่งได้ดำเนินงานมาใกล้ครบ 10 ปี ซึ่งเวลานี้สิงห์เอสเตทมี 4 ธุรกิจ ย้อนกลับไปเมื่อ 10 ปีที่แล้ว ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เกิดขึ้นมาก ในส่วนของสิงห์เอสเตทจะเน้น Creative Strategy โดยการทำธุรกิจช่วงนั้นจะเป็นยุครุ่งโรจน์หลังวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ สิงห์เอสเตทเกิดขึ้นมาได้จึงใช้วิธีโตตั้งแต่วันแรกเป็นหัวใจสำคัญ เนื่องจากไม่มีเวลาที่จะไต่ขึ้นมา จึงใช้วิธีการเทคโอเวอร์ทั้งการซื้อโรงแรม 6 แห่ง ส่วนใหญ่ในต่างประเทศ และที่อังกฤษ 29 แห่ง ตั้งแต่ใต้จรดเหนือ ยกเว้นลอนดอน ซึ่งถือเป็นการสร้างขนาดและเป็นธุรกิจที่ซื้อเข้ามาแล้วมีรายได้ทันที ในขณะที่ธุรกิจ real estate เช่น คอนโดมิเนียมหรือบ้าน ต้องใช้เวลาในการสร้าง ดังนั้นสิ่งที่ทำจึงเริ่มให้ผลในปี 2018 แต่ที่ได้รับความสนใจมากคือที่มาลดีฟ ซึ่งไม่ใช่เรื่องการได้เช่าสัญญา 9 เกาะ แต่เป็น direction มากกว่าโดยคนที่ไปมาลดีฟส่วนใหญ่จะเป็นคู่แต่งงานเดินทางไปฮันนีมูน สิ่งที่เกิดขึ้นจึงถือเป็นปรากฏการณ์ใหม่สำหรับมาลดีฟ เนื่องจากเป็น Super Different ของมาลดีฟที่มีการพัฒนาตั้งแต่ปี 2016 แล้วเปิดปี 2019 ในการทำธุรกิจต้องหาให้ได้ว่าองค์ประกอบที่สมดุลของธุรกิจของแต่ละคนคืออะไรสิงห์เอสเตทมีธุรกิจโรงแรมที่เล็กกว่าที่อื่นเยอะ แต่มีความหลากหลาย มีธุรกิจโรงแรมทั้งหมด 5 ประเทศ บ่งบอกถึง 5 ตลาด ดังนั้นวัฒนธรรมของแต่ละประเทศที่แตกต่างกันจึงถือเป็นความหลากหลาย เป็นการกระจายฐานลูกค้าตามฤดูกาล และธุรกิจโรงแรมเกิดรายได้ทุกวัน มี revenue ประมาณ 15,000 ล้านบาท ปี 2024 น่าจะมีตัวเลขอยู่ที่ 18,000 ล้าน การทำธุรกิจโรงแรมที่มาลดีฟถือเป็นฝันที่ใหญ่มาก หรือ Beyond Your Dream ในการพัฒนาโครงการนั้นต้องทำร่วมกับ Partnership ซึ่งมีความสำคัญมากที่สุดตั้งแต่เริ่มต้นเพื่อการสร้างแบรนด์ และไม่ว่าไปทำธุรกิจโรงแรมที่ไหน ต้องไม่สร้างความเดือดร้อนให้ชุมชนเป็นหัวใจสำคัญ สำหรับการทำธุรกิจโรงแรมในมาลดีฟเป็นประเทศมุสลิมที่มีวิถีวัฒนธรรมและภูมิประเทศแตกต่างจากที่อื่น โครงการของสิงห์เอสเตทอยู่จากเมืองหลวง 15 นาที มีทั้งโรงแรมและร้านอาหาร จึงให้ความสำคัญกับเรื่องสิ่งแวดล้อมและวัฒนธรรมในพื้นที่ มีการออกแบบโครงการให้เข้ากับสิ่งที่เป็นธรรมชาติให้มาโดยสัมปทานที่สิงห์เอสเตทได้มาจากบริษัทแม่ เป็นแนวภูเขาไฟในระยะ 7 กิโลเมตร เป็น 9 เกาะที่คล้ายด้ามปืน เมื่อสำรวจเกาะหนึ่งพบแหล่งชุมชนจำนวนมากของปะการัง และเป็นแหล่งของเต่าทะเลหายาก ที่มาลดีฟเปิดให้ทำเรื่อง OECM หรือว่าพื้นที่นอกเหนือพื้นที่คุ้มครองของรัฐ เอกชนสามารถประกาศได้ว่าจะดูแลพื้นที่เท่าไหร่ เพื่อให้เป็นการอนุรักษ์ความหลากหลายทางชีวภาพ ซึ่งสอดคล้องกับเทรนด์โลก ได้มีการตั้งเป้าให้เป็นแคนดิเดตในปีหน้า ซึ่ง OECM จะต้องดูแลคนที่อยู่รอบๆด้วย จึงต้องมีโครงการร่วมกับรัฐบาล เพื่อประโยชน์ให้กับชุมชน โรงเรียน และหน่วยงานของรัฐพื้นที่เกาะคลอสโรดยาว 7 กิโลเมตร มีลักษณะพื้นที่ปากปล่องภูเขาไฟในอดีต น้ำใส และมีแนวปะการังเกิดขึ้นมารอบๆเกาะ ก่อนหน้านี้มีคนประท้วงว่ามาทำอะไร และจะมาทำลายพื้นที่ทำมาหากินหรือไม่ จึงต้องอธิบายไปว่าเราทำเพื่อดูแลพื้นที่ชุมชน และสังคมให้เกิดความยั่งยืน ช่วยลดความเสี่ยงจากความขัดแย้งที่อาจจะเกิดขึ้น และให้เขาสามารถติดตามการทำงานได้ ทางนี้ได้มีการกำหนดพื้นที่ไว้30%ของ Crossroad พื้นที่ทั้งหมดประมาณ 10 ตารางกิโลเมตร ซึ่งได้กำหนดส่วนในการดูแลความหลากหลายทางชีวภาพทั้งหมด31%นั่นก็คือ 3 ล้านกว่าตารางเมตรในพื้นที่สีเขียว และต้องขออนุญาตจากรัฐบาลว่าจะขอประกาศเอาพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่อนุรักษ์โดยเอกชน ต้องกำหนดพื้นที่ให้ชัดเจน และระบุว่าจะดูแลอะไรในพื้นที่ จึงกำหนดออกมาเป็น 6 โซน เพื่อดูเรื่องความสมบูรณ์ของแนวปะการัง ชนิดของปลาและสัตว์หายาก ซึ่งถือเป็นจุดขายของรีสอร์ทโรงแรม และควบคุมพื้นที่ หากพบมีความผิดปกติในพื้นที่ 1 2 3 แล้วจุดที่ 6 เกิดขึ้นได้ด้วยหรือไม่ ถ้าหากเกิดเหมือนกันแสดงว่าเป็นไปตามธรรมชาติ แต่ถ้าหากว่าจุดที่ 6 เกิดไม่เหมือนกัน แสดงว่ามีความผิดปกติ ซึ่งต้องมีการส่งเรื่องต่างๆให้รัฐบาลของเขาเป็นรายเดือน การกำหนดพื้นที่และสำรวจ มีการใช้เทคโนโลยีสำรวจใต้น้ำ วัดอุณหภูมิ และใช้โดรน ซึ่งมีความสมบูรณ์ทางชีวภาพสูง มีทั้งโลมา และต้องนั่งเรือออกไปสำรวจเกือบทุกวัน พร้อมกับทำงานร่วมกันกับผู้อื่น ตรวจสอบผลกระทบทางสิ่งแวดล้อม และคืนสู่สังคม เช่น การให้ชุมชนเข้ามาเรียนรู้ที่ศูนย์การเรียนรู้ทางทะเลของโรงแรม สำหรับหลักสูตรผู้บริหารระดับสูงด้านนวัตกรรมการบริการ Top Executive Program in Creative and Amazing Thai Service หรือ Top Cats จัดขึ้นโดยมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย รองศาสตราจารย์ ดร.สวนีไทยรุ่งโรจน์เป็นผู้อำนวยการหลักสูตร เพื่อให้ผู้บริหารระดับสูงหลากหลายสาขาอาชีพ ร่วมกันเรียนรู้ศาสตร์และการสร้างสรรค์นวัตกรรมการบริการ เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มด้านการบริการของไทยให้มีความแตกต่างและเติบโตอย่างยั่งยืน
ดร.ชนะภูมินายกสมาคมอุตสาหกรรมปูนซีเมนต์ไทยหรือ TCMA และสมาชิกผู้ผลิตปูนซีเมนต์ร่วมสนับสนุนกองทัพอากาศและโรงเรียนนายเรืออากาศในโครงการนคราฟ้าร่วมใจ ปลูกต้นไม้เพิ่มพื้นที่สีเขียว เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในโอกาสมหามงคลเจริญพระชนมพรรษา 6 รอบ ณ โรงเรียนนายเรืออากาศ นวมินทกษัตริยาธิราช อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี พร้อมสนับสนุนเป้าหมายเพิ่มพื้นที่สีเขียว ด้วยการนำร่องปลูกต้นไม้เพิ่มพื้นที่สีเขียวบริเวณพุทธสถานจำนวน 2,567 ต้น พื้นที่รวม 25 ไร่ ทั้งนี้สมาชิก TCMA ได้ส่งผู้เชี่ยวชาญด้านการบริหารจัดการพื้นที่การปลูกต้นไม้ ลงพื้นที่ปฏิบัติงานตั้งแต่การวางแผนการปลูก การวางระบบน้ำ การดูแลรักษา รวมถึงติดตามผล เพื่อสนับสนุนให้โครงการนี้มีความก้าวหน้าและบรรลุเป้าหมายในที่สุด สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐ.ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา จัดอบรมครูและบุคลากรทางการศึกษา 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ พื้นที่ห่างไกลจังหวัดพิจิตร ให้กับครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 145 คนจาก 6 อำเภอในจังหวัดพิจิตร ในโครงการพัฒนานวัตกรรม เพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาด้วยรูปแบบ Active Learning สำหรับครูและบุคลากรทางการศึกษาระดับประถม สำหรับหลักสูตร Active Learning ใช้ทักษะระดับสูงเชิงระบบ หรือ G-Path 5 Step เป็นรูปแบบการเรียนรู้เชิงรุก เพื่อให้ครูนำไปปรับใช้ในแผนการเรียนการสอน และพัฒนานวัตกรรม ทั้งครูผู้สอนและนักเรียน เพื่อพลิกโฉมคุณภาพการศึกษา โดยพัฒนาครูให้มีศักยภาพสอดคล้องกับศตวรรษที่ 21 เพื่อให้คุณครูรุ่นใหม่ปรับตัว รับหลักสูตรดังกล่าวกลับไปสร้างเด็กนักเรียนให้เป็นนวัตกรของประเทศต่อไป Aqua Green ผู้นำด้านนวัตกรรมไฮโดรโปนิกที่ไม่ใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลสำหรับระบบปรับอากาศและไฟ LED ซึ่งเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ล่าสุดคุณเทซี่แลมผู้ก่อตั้งแบรนด์ Aqua Green ได้เปิดตัวผลิตภัณฑ์ผักสดระบบไฮโดรโปนิกระดับพรีเมียมจากแบรนด์ Aqua Green ขึ้นณโกเมมาร์เก็ตชั้น G ศูนย์การค้าสยามพารากอนภายใต้แนวคิดจากเมล็ดผักสู่โต๊ะอาหารของทุกบ้าน ด้วยการนำผักสายพันธุ์ใหม่ออกสู่ตลาดที่ให้ผลผลิตและอัตราการเจริญเติบโตที่สูง แต่ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สุทธิเป็นศูนย์ เพื่อดูแลรักษาสุขภาพของคนรุ่นต่อไป มิสเตอร์จอร์จ ฮาเทล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารฝ่ายการตลาดและฝ่ายพัฒนาสินค้า GQ Apparel เปิดตัว GQ Cooltech Jeans กางเกงยีนเย็นที่ใช้นวัตกรรมเจลเย็น Cooltech สามารถช่วยลดอุณหภูมิลงได้สูงสุดถึง 2 องศาเซลเซียส นอกจากนี้ GQ ยังผุดแคมเปญลองยีนเย็นลุ้นเงินล้านที่มีแน็กชาลีมาเป็นพรีเซนเตอร์ ชวนท้าดวลประชันหนาวกับกิจกรรม GQ Challenge ลองแล้วจะหนาว ผ่าน TikTok แพลตฟอร์มบนออนไลน์โซเชียลมีเดีย ชิงรางวัลรวมมูลค่า 2.2 ล้านบาท ตั้งแต่วันที่ 3 สิงหาคม ถึง 30 กันยายน 2567 นี้
วันนี้หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวแล้วค่ะ ข้อมูลข่าวสารเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ติดตามกันได้จากคนหลังข่าว ที่เรามีหลากหลายแพลตฟอร์ม ทั้งผ่านทาง Facebook YouTube Instagram และ TikTok ส่วนหน้าจอของ TNN ช่อง 16 พบกันได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีวันนี้นัดและทีมงานทุกคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ